เจริญสุข ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย รายการธรรมะ วิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเช่นเคย ก็เพื่อจะได้ น้อมนำธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะได้เกิดความสุขความเจริญแก่ชีวิตสืบต่อไป ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการวิปัสสนากรรมฐาน ได้นำแนวทางแห่งการเจริญวิปัสสนากรรมฐานมาพูดคุยให้ ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้สดับรับฟังก็ เพื่อจะเกื้อกูลให้ ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าใจ ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ได้ถูกต้อง การเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็คือการระลึกรู้ สภาพธรรม คือสิ่งที่มีจริง ที่ ปรากฏทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจ ในขณะนี้ ว่าเป็นเพียงสภาพธรรมะแต่ละอย่าง แต่ละอย่าง คือหมายความว่าถ้าสติปัญญาเกิดขึ้นสติก็ระลึก ตรง สภาพธรรมะคือตรงนามธรรมตรงรูปธรรม ว่าสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ย เป็นเพียงสภาพ ไม่รู้อารมณ์ที่ปรากฏ แต่ละทาง และเป็นเพียงสภาพ รู้คือเห็น ได้ยิน รู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึก ซึ่งเป็นสภาพธรรมะเป็นสภาพรู้แต่ละทาง เมื่อเป็นสภาพธรรมะ ก็ไม่เป็นสัตว์ไม่เป็นบุคคลไม่เป็นเราไม่เป็นเขา เป็นแต่ธรรมะแต่ละอย่าง นั้นสติก็ระลึก และก็รู้ลักษณะของสภาพธรรมะ คือนามธรรมคือรูปธรรมนี่เอง ไม่ใช่ว่าไปรู้สิ่งอื่น ไปพิจารณาสิ่งอื่น ถ้าพิจารณาหรือระลึกรู้ หรือจะสำเนียกสังเกตก็สังเกตสำเนียกพิจารณา ที่ สภาพธรรมะนี้เอง ญาติโยมทั้งหลายจะพ้นไปจาก ความเป็นตัวตนจะพ้นไปจากความทุกข์ได้จริงๆ หรือว่าจะดับ จิตเจตสิกรูป ไม่เกิดในวัฏฏะสงสารอีกต่อไปนี่ก็ต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งดับความเป็นสัตว์เป็นบุคคลดับกิเลส เพราะว่าเข้าไปเห็น สภาพธรรมะตามความเป็นจริงว่าจิตเป็นจิต เจตสิกเป็นเจตสิกรูปเป็นรูป จิตเจตสิกก็ เป็นนามธรรมเป็นเจ้าธรรมะ ชนิดหนึ่งชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็รูปก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายเท่านั้นเอง จึงไม่มีส่วนใดที่ ท่านผู้ฟังทั้งหลายจะไปยึดเอาด้วยความเป็นตัวตน เป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ ถ้ายังยึดถือ การเห็นการได้ยินการรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะ หรือว่าสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยเป็นตัวเป็นตน เป็นคนเป็นสัตว์อยู่ ก็ยังจะมีความทุกข์มีความเดือดร้อนอยู่ตราบนั้น แต่ถ้าญาติโยมทั้งหลายเข้าไปเห็นธรรมะ เป็นธรรมะแต่ละทางนะเป็นนามแต่ละทางเป็นรูปแต่ละทาง ไม่เป็นตัวตน ก็จะสิ้น ความยึดมั่นถือมั่นสิ้นความเห็นผิด สิ้นความเป็นตัวตนในขณะนั้น ในขณะนั้นก็จะเป็นกุศล เป็นกุศลก็คือหมายความว่า ในขณะนั้นจะโลภะโทสะโมหะนี้อาศัยเกิดไม่ได้ เพราะว่าเป็นปัญญาเป็นความเข้าใจเป็นความรู้ที่ถูกต้อง ถ้า ไม่รู้สภาวธรรมะคือสิ่งที่มีจริง หรือนามธรรมหรือรูปธรรมเป็นอารมณ์เนี่ย ญาติโยมทั้งหลายก็จะมีบัญญัติคือมีชื่อมีสัตว์มีบุคคลมีสิ่งของเป็นอารมณ์ ในขณะนั้นก็ไม่เป็นวิปัสสนากรรมฐานไม่เป็นสติปัฏฐาน ก็จะต้องเป็นทุกข์ล่ำไปเรื่อยไป อันนี้ก่อนที่จะปฏิบัติในสติปัฏฐานเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องรู้ก่อนอื่นก็คือสภาวธรรมะ หรือว่า องค์มรรคแปด หรือว่าองค์มรรคสามสติมาสัมปชโนตาปี จะต้องเข้าใจก่อน คือหมายความว่าญาติโยมผู้ฟังทั้งหลายจะต้องเข้าใจสภาวธรรมะ คือจิตใจเสียกรูปเนี่ยให้ดีเสียก่อน เข้าใจนามธรรมรูปธรรมเนี่ยเสียก่อน ว่าเป็นสภาวธรรมะ ส่วนผู้เจริญสติปัฏฐานก็คือสติมาสัมปชาโน อาตาปีนั้นก็ต้องรู้จักว่าสติคือสภาพระลึก สัมปชาโนคือรู้ว่าเป็นนามเป็นรูป อาตาปีก็คือรู้เป็น นามเป็นรูปเนี่ยบ่อยๆเนืองๆถ้าเข้าไปเห็นเข้าไปรู้ตามความเป็นจริง ด้วยความเป็นธรรมะ เข้าไปเห็น ด้วยปัญญา คือมีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง ที่ตรงต่อ สภาพธรรม คือนามธรรมคือรูปธรรมมากขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ย แล้วก็พิจารณาสำเนียกสังเกต และลึกศึกษา โดยความเป็นนามเป็นรูปบ่อยๆเนืองๆก็สามารถที่จะ คลาย ความเห็นผิดคลายความเป็นตัวตนได้ ปัญญาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ญาติโยมทั้งหลายต้องอบรมให้มีขึ้นให้เกิดขึ้น ปัญญาขั้นแรกคือเกิดจากการฟัง ฟังแล้วฟังอีก จนกว่าจะเข้าใจเพิ่มขึ้นมากขึ้นยิ่งขึ้นละเอียดขึ้น แล้วก็ จะ ประพฤติปฏิบัติหรือจะระลึกศึกษา สติปัฏฐานนี้ได้ถูกต้อง นะหรือว่าหมายความว่าจะพิจารณานามรูปเนี่ย ได้ถูกต้อง ก็หมายความว่าจนฟังจนกระทั่งว่าเข้าใจได้ถูกต้องและระลึกศึกษาได้ถูกต้องแล้วก็ละคลาย ความเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ถูกต้อง เพราะว่าสติปัฏฐานเนี่ย เป็นทางเดียวที่จะระลึกรู้ ทราบธรรมะ ได้จริงๆ ตรงลักษณะที่เป็นนามธรรม ตรงลักษณะที่เป็นรูปธรรม จริงๆจึงจะไม่เป็นตัวตนไม่มีตัวตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลใดๆถ้าไม่เห็นตามความเป็นจริง ไม่รู้สภาพธรรมะตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ก็ยากที่จะคลาย นะก็ยากที่จะละ ความเป็นตัวเป็นตนได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะไปติดในสมมุติบัญญัติทั้งหลายทั้งปวง ในความคิดในความนึกในความเพลิดเพลินไป ในสิ่งต่างๆมากมายเหลือเกินที่จะทำให้ ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยหลงไหลไปไม่ว่าจะสีก็ตามเสียงก็ตามกลิ่นก็ตามรสก็ตาม โผฏฐัพพะก็ตามเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นปัจจัยให้ลุ่มหลงไป เพลินไป ไม่ระลึก ตรงสัทธรรมะ ที่กำลัง รู้กำลังคิดกำลังนึกกำลังพอใจไม่พอใจเนี่ย ไม่ได้ใส่ใจสัทธรรมะเพลินไปตามเรื่องราวตามชื่อตามความหมายต่างๆ ก็ไม่มีทางที่จะพ้นไปจาก ความเศร้าโศกความทุกข์ร้อนทางจิตใจได้ ถ้าหากว่าจะเดินสติปัฏฐาน หรือว่าสติปัฏฐานเกิดแล้วเนี่ย สติปัญญาก็จะระลึกรู้ลักษณะ ที่เป็นนามเป็นรูปนี้ทันที ระลึกทันทีว่าเป็นนามเท่านั้นเป็นรูปเท่านั้น เพราะว่าสติปัฏฐานก็คือการระลึกรู้ นะคือการระลึก ปัญญารู้ นะในสภาพธรรม ที่มีจริงๆ ที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ขณะนี้ คือหมายความว่าปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ว่า ทราบรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นนามธรรม ส่วนสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยก็เป็นรูปธรรม ก็ไม่มีส่วนใดที่จะ ไปยึดเอาไปถือเอา ด้วยความเป็นเราเป็นเขาได้ เพราะว่าเป็นธรรมะไม่ใช่ตัวตนของใครทั้งนั้น นั้นกุศล จะเกิดได้ก็เมื่อเจริญสติปัฏฐานเนืองๆบ่อยๆกุศลเกิดขึ้นในขณะใดก็ ในขณะนั้นก็เป็นสมถะคือสงบ นะด้วย และเมื่อรู้ตรงลงไปที่สธรรมะนั้นๆเนี่ย ในขณะนั้นก็เป็นสติปัฏฐานด้วย คือหมายความว่าระลึกรู้สี เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยที่กำลังปรากฏเนี่ย ที่กำลังเป็นปรมัตถ์เนี่ยระลึกรู้ ก็ถือว่าเป็นการระลึกรู้ปรมัตถธรรม เพราะในขณะนั้นยังไม่มีคนไม่มีสัตว์ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเป็นการรู้ทางใจ เป็นเรื่องเป็นราว ทางใจแล้วก็ระลึกรู้สภาพรู้ทางใจนี่ว่าเป็นสภาพรู้ทางใจเท่านั้นน่ะ ไม่ใช่ คนไม่ใช่สัตว์เหมือนกัน เมื่อเป็นธรรมะก็ไม่ใช่คนสัตว์ เพราะว่าเป็นสัจธรรมะล้วนๆในขณะนั้น อันนี้ผู้เจริญสติปัฏฐานจะต้องไม่หลงไม่ลืมไม่ละเลยไม่เพิกเฉย จะต้องเป็นผู้ที่มีปกติระลึก และศึกษาอยู่เนืองๆนะระลึกรู้สัจธรรมะที่กำลังปรากฏเนี่ย ไม่ว่างเว้นหรือไม่ละไม่ข้าม ไม่ทิ้ง หรือไม่ปล่อยให้ผ่านไปโดยไม่ระลึก แต่จะเป็นผู้มีปกติระลึกและก็รู้ เพราะฉะนั้นถ้าสติปัฏฐานระลึก รู้รูปธรรม นามธรรมทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ รู้ในขณะใด ในขณะนั้น ก็เป็นการ ศึกษาธรรมะเป็นการศึกษาสภาพธรรม เป็นการเป็นไปเพื่อที่จะประจักษ์แจ้งสัจธรรมะ ถ้าระลึกศึกษาบ่อยๆตรงลักษณะของนามธรรมนั้นบ่อยๆ ตรงลักษณะของรูปธรรมนั้นบ่อยๆก็เพียงพอที่จะละคลาย ความเป็นเราเป็นเขาได้ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ระลึกรู้ นามธรรมเนี่ย ว่าเป็นนามธรรมจริงๆเป็นสภาพรู้จริงๆไม่ใช่ตัวตน แล้วก็ระลึกรู้รูปว่าเป็นเพียงสภาพไม่รู้ เป็นสภาพธรรมจริงๆ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล รู้เป็น รูปธรรมรู้เป็นนามธรรมเนี่ยก็เพียงพอที่จะละคลาย ว่าความเป็นสัตว์เป็นบุคคลหรือว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลนี้ได้ ด้วยเหตุนี้ผู้มีปกติ เจริญสติปัฏฐานอยู่เนืองๆแล้วเนี่ย ก็จะไม่หวั่นไหวไม่เพลินไปไม่หลงไป ไม่ว่า นามใดจะปรากฏรูปใดจะปรากฏก็ระลึกรู้ว่า เป็นธรรมะเท่านั้นเป็นสภาพธรรมเท่านั้นน่ะ ก็คือว่าเป็นนามธรรมเท่านั้นเป็นรูปธรรมเท่านั้น ถ้า ระลึกศึกษา พิจารณาอย่างนี้อยู่เสมอๆแล้วเนี่ย ก็ จะเป็นไปเพื่อละคลายความยึดถือ สภาพธรรมทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นตัวตนคนสัตว์ได้ ถ้า มีปกติเจริญสติปัญญาอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็มีสภาพธรรมให้ระลึกศึกษาอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าความคิดที่ว่ามีเรานั่ง มีเรานอนมีเรายืนมีเราเดินก็เป็นอัตตสัญญา นั่นเป็นความคิดความจำ ที่จริงความคิดความจำ เป็นสภาพธรรมชนิดหนึ่งเป็นสภาพรู้ทางใจ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ในชีวิตประจำวันเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเนี่ย สภาพธรรมเท่านั้นที่ เกิดขึ้นและดับไป แล้วก็สภาพธรรมนี่เนี่ยปรากฏทีละอย่างทีละทาง ทยอยกันเกิดขึ้นทยอยกันดับไปเนืองๆบ่อยๆ เมื่อเข้าไปเห็นธรรมะอย่างนี้ระลึกศึกษาพิจารณาอย่างนี้ก็จะไม่มี รูปร่างสันฐานใดๆทั้งสิ้น มีแต่รูปธรรมมีแต่นามธรรมเท่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วก็หมดไป อย่างรวดเร็ว ผู้ที่มีปกติ เจริญสติปัญญาหรือเจริญสติปัฏฐานอย่างนี้แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะนึกจะคิด ก่อนจะทำจะพูด อะไรออกไปเนี่ยก็มี ระลึกนะมีความระลึกได้ ว่าทำดีคือการ ทำพูดคิดเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยก็คือว่าเป็นประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่น ในขณะนั้นเป็นการ มีสติมีปัญญาเข้าไปประกอบด้วยแต่ว่าเป็นสติเป็นปัญญาขั้น เว้นความชั่วทำความดี ความชั่วก็คือว่า ทำพูดคิดไปแล้วเนี่ย เป็นไปเพื่อตัวเองเดือดร้อนผู้อื่นเดือดร้อน ถ้ารู้ได้ก็เว้น อะไรก็ตามที่ทำ ไปแล้วพูดไปแล้วคิดไปแล้วตัวเองผู้อื่นเดือดร้อนก็งดเว้น แต่ส่วนอะไรก็ตามที่ทำพูดคิดไปแล้วเป็นประโยชน์แก่ตัวเอง และเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายก็จะต้องประพฤติปฏิบัติ กระทำสิ่งนั้นลงไปทันทีประพฤติปฏิบัติลงไปทันที ก็จะได้รับประโยชน์ ทั้งเราด้วยทั้งผู้อื่นด้วย และพร้อมๆกันนั้นก็ต้องเจริญสติปัญญา คือ นามธรรมรูปธรรมเนี่ย ปรากฏเนี่ยจะต้องไม่ละเลยที่จะ ไม่ศึกษาไม่ระลึก ต้องระลึกนามใดจิตใดเจตสิกใด ปรากฏรูปใดปรากฏก็ระลึกทันที ว่า จิตก็ตามเจตสิกก็ตาม รูปก็ตามเนี่ยไม่ใช่ตัวตน เป็น สภาพธรรมะแต่ละอย่าง ซึ่งเมื่อเข้าใจแล้วเข้าใจระลึกศึกษาพิจารณาลงไปแล้วเนี่ย ในสิ่งที่มีจริงอย่างนี้แล้วเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายก็ไม่ต้องไปวิตกกังวล เรื่องที่ว่าจะต้อง แยกทวาร นะปัญจทวารออกจากมโนทวาร เพียงว่าญาติโยมทั้งหลายระลึกรู้ สภาพธรรมที่กำลังปรากฏเนี่ย บ่อยๆเนืองๆว่า เป็นเพียงสภาพธรรมจริงๆเป็นนามธรรมจริงๆ เป็นรูปธรรมจริงๆเท่านั้นน่ะ ก็เพียงพอที่จะละคลายได้เพราะว่าเมื่อเห็นเป็นธรรมะมันก็ไม่ใช่ตัวตน เห็นเป็นนามธรรมก็ไม่ใช่ตัวตน ของใครทั้งนั้น เห็นเป็นรูปธรรมก็ไม่ใช่ตัวตนของใครทั้งนั้น ไม่ได้มีคนไม่ได้มีสัตว์ในสภาพธรรมะ ที่มีคนมีสัตว์ก็เพราะว่า เป็นการจำเป็นการคิดถึงรูปร่างสันฐานถึงชื่อถึงความหมายสิ่งต่างๆถ้าไม่คิดไม่จำก็ไม่มีคนไม่มีสัตว์มีแต่สภาพธรรมะแต่ละอย่างแต่ละทาง อันนี้คือสิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจ จะต้องพิจารณาต้องระลึกศึกษา ถ้ารู้จักสภาพธรรม รู้จักธรรมะดีแล้วเนี่ย ก็จะไม่ยึดถือ ว่าเป็นเราว่าเป็นเขา ก็จะละคลายความเป็นเราเป็นเขาได้ ละคลายตัวตนได้และละคลาย ความเห็นผิดได้ละคลายกิเลสได้ และในที่สุดก็คือว่าจะละคลายความหนักอกหนักใจความทุกข์ทางใจได้ด้วย อันนี้คือประโยชน์อันยิ่งใหญ่ในการเจริญสติปัฏฐาน ก็คือขณะที่ระลึก แล้วก็รู้ทันทีเนี่ยแล้วก็ละคลายความเป็นตัวตน เมื่อญาติโยมทั้งหลายเข้าไปเห็นเข้าไปรู้เข้าไปประจักษ์ นะเข้าไปศึกษาอย่างนี้ ก็จะถึงความสงบจากอกุศลทั้งปวงได้ คือหมายความว่าในขณะนั้นโลภะเกิดไม่ได้โทสะเกิดไม่ได้ โมหะก็เกิดไม่ได้ เพราะว่าเป็นสติปัฏฐานเป็นกุศลขั้นสติปัฏฐานเป็นปัญญา ไม่ใช่ว่า ญาติโยมทั้งหลายจะไปจำชื่อเท่านั้น จำแต่นามจำแต่รูปมารู้จักแต่ชื่อนาม รู้จักแต่ชื่อรูปแต่ว่าไม่รู้จักสธรรมะ อันนี้จริงนามธรรมรูปธรรมเนี่ย เป็นพื้นเป็นฐาน เป็นที่ระลึกเป็นที่ศึกษาเป็นที่สำเนียกสังเกตเป็นที่พิจารณา จะได้ประจักษ์ลงไปว่า เป็นธรรมะเป็นนามเป็นรูปเป็น สภาพธรรมไม่ใช่ตัวตนของใครทั้งนั้น เพราะว่านามธรรมเนี่ยไม่ใช่ตัวตนของใครทั้งนั้นรูปธรรมเนี่ย ไม่ใช่ตัวตนของใครทั้งนั้น แล้วก็รูปธรรมนามธรรมนี่แหละ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ความเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย ก็คือเป็นลักษณะของนามธรรมของรูปธรรมนั่นเอง ถ้าพิจารณาบ่อยๆเนืองๆแล้ว ก็จะเข้าไปเห็นตามความเป็นจริงได้อย่างนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายจะต้องทำความเข้าใจ ถ้าไม่ทำความเข้าใจแล้วเนี่ยก็ไม่มีทาง ที่จะรู้ได้ที่จะประจักษ์ได้ที่จะแจ่มแจ้งได้ ว่าทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย ก็รู้สีรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะเท่านั้น ยังไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์อะไร ส่วนทางตาก็รู้สีรู้เสียง ทางใจก็รู้สีรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะ ที่ดับไปแล้วเนี่ยต่อจากปัญจทวารทันที ซึ่งก็เป็นเพียงสภาพรู้ทางใจ สภาพรู้ทางใจไม่ใช่เราเป็นสภาพรู้ทางใจเป็นนามธรรม นะเป็นสภาพธรรมชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง ด้วยเหตุนี้ญาติโยมทั้งหลายจะต้องศึกษาพิจารณาให้เข้าใจหรือฟังให้มีกำลังพอที่จะระลึกศึกษาหรือเข้าใจเพียงพอที่จะปฏิบัติที่จะเจริญอบรมสติปัฏฐานได้ถูกต้อง ว่าจิตเนี่ยไม่ใช่ตัวตน จิตนี่ไม่ใช่ตัวตนเจตสิกนี่ไม่ใช่ตัวตน แล้วก็รูปไม่ใช่ตัวตน เพราะว่า สิ่ง ที่ว่ามาเนี่ย เป็นลักษณะของจริง ที่มีฐานมีพื้นมีสภาพธรรมให้ระลึกรู้ได้ เป็นของจริงเป็นสัจธรรมเป็นสภาพธรรม เป็นธรรมะก็ได้ เมื่อเข้าไปเห็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องติดในคำพูดในชื่อ อะไรทั้งนั้นน่ะ ก็จะประจักษ์ได้ว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง นามไม่ใช่รูปรูปไม่ใช่นาม นามก็ไม่ใช่ นามเห็นก็ไม่ใช่นามได้ยินนามได้ยินก็ไม่ใช่นามรู้กลิ่น แล้วก็ นามรู้กลิ่นก็ไม่ใช่นามรู้ทางจิตทางใจ ซึ่งเป็นคนละอันกัน นั้นสติปัฏฐานเนี่ย เป็นเรื่องค่อยๆอบรมค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆรู้จักค่อยๆคุ้นเคย แล้วก็ระลึกศึกษา พิจารณาลงไปไม่ใช่ว่าเรื่องที่ต้องไปทำอย่างนั้นต้องไปทำอย่างนี้ แต่มันเป็นเรื่องที่ญาติโยมทั้งหลายจะต้องฟังแล้วฟังอีกอบรมแล้ว อบรมอีกให้รู้จักนามธรรมรูปธรรม ให้รู้จัก สัทธรรมะ คือสีบ้างเสียบ้างเสียงบ้างกลิ่นบ้างรสบ้างโผฏฐัพพะบ้างเห็นบ้าง ได้ยินบ้างรู้กลิ่นบ้าง รู้รสบ้างรู้โผฏฐัพพะบ้างคิดนึกบ้าง ว่าเป็นธรรมะแต่ละอย่าง ให้ระลึกรู้ ให้รู้จัก นามธรรมให้รู้จักรูปธรรม ให้รู้จักองค์มรรค องค์มรรคสามคือสติมาสัมปชโนตาปี ต้องรู้จักก่อน ทีนี้เมื่อ เข้าใจดีแล้วสังเกตสำเนียกได้ สติ ปัญญาเนี่ยมีปัจจัยให้เกิดสติก็เกิด สติเกิดก็สติก็จะทำหน้าที่ระลึก ตรงอารมณ์นั้นทันทีตรงจิตเจตสิกนั้นทันที ทีนี้เมื่อปัญญารู้ปัญญาเกิดเนี่ย ปัญญาก็จะทำ กิจ ทำหน้าที่ รู้ว่าเป็นนามธรรมเท่านั้นเป็นรูปธรรมเท่านั้น เมื่อรู้ว่าเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมแล้ว ก็จะละคลาย ความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตน เป็นคนเป็นสัตว์เพราะว่าในขณะนั้นเป็นธรรมะ เป็นสภาพธรรม ทีนี้ว่าถ้าสติปัฏฐานเนี่ย ไม่เกิดนะสติปัฏฐานไม่เกิดก็ไม่ระลึกรู้ตามความเป็นจริง ว่าเป็นธรรมะ แต่ถ้าสติปัฏฐานมีกำลังเพียงพอเกิดเนี่ย ก็จะไม่หลงลืม ระลึกรู้ทันที ว่า ถ้าว่าเห็นก็รู้ว่าเป็นนามทันทีได้ยินก็รู้ว่าเป็นนามทันที รู้กลิ่นก็เป็นนามทันทีรู้รสก็เป็นนามทันทีรู้โผฏฐัพพะก็เป็นนามทันที คิดนึก รักชังเกลียดโกรธชอบไม่ชอบดีใจเสียใจก็เป็นนามทันที ระลึกทันทีว่าเป็นสัจธรรมะ ก็จะไม่มีส่วนใดที่ จะเป็นตัวตน ให้หลงไหลให้หลงลืมให้เพลิกเฉยเพราะว่า ไม่มีอะไรเลยที่จะไม่ใช่สัจธรรมะ ที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ นอกจากชื่อความหมายสัตว์บุคคลสิ่งของเป็น ความคิดความจำมันเกิดจากความคิดความจำซึ่งความคิดความจำก็เป็นสัจธรรมที่มีจริง จำชื่อจำสัตว์บุคคลสิ่งของ ความคิดความจำเนี่ยเป็นสัจธรรมะเป็นนามธรรมเป็นสัจธรรมะที่มีจริงๆถ้าเราเลิกรู้ตรงสัจธรรมะที่มีจริงๆว่าเป็นธรรมะแล้วเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายก็จะไม่ยึดถือขึ้นมาด้วยความเป็นตัวตน เนี่ยไม่ยึดถือว่าเป็นเราหรือเป็นเขา แต่เมื่อสติทำหน้าที่ ใส่ใจสัจธรรมะพิจารณาสัจธรรมะระลึกศึกษา ตรงสัจธรรมะเนี่ยถ้าเป็นนามก็รู้ว่าเป็นนามจริงๆก็ไม่ใช่ตัวตน ถ้าตรงรูปก็รู้ว่าเป็นรูปจริงๆไม่ใช่ตัวตนคนสัตว์อะไรทั้งนั้น นั้นผู้ที่มีปกติ เจริญสติปัฏฐานไม่ว่าจะความยินดีเกิดความยินร้ายเกิด ก็ ระลึกรู้ได้ว่าเป็นสภาพธรรมะ เป็นสภาพรู้ทางใจเท่านั้นน่ะ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลอะไรหรือกุศลอกุศลก็ตามอะ โลภะโทสะโมหะเกิดอโลภะอโทสะอโมหะเกิดปัญญาก็ระลึกได้ สติปัญญาก็ระลึกได้ว่าเป็นสัจธรรมะเป็นสภาพรู้ทางใจเท่านั้นเอง เป็นธรรมะไม่ใช่เรา เมื่อเป็นธรรมะก็ไม่เดือดร้อนใดๆเพราะว่าไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ นั้นสติปัฏฐานเนี่ย มีปกติระลึกรู้ปรมัตถธรรมเป็นอารมณ์เนืองๆ ก็จะประจักษ์ในความเปลี่ยนแปลงความไม่ใช่ตัวตนความไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลในความเกิดความดับได้ ปรมัตถธรรมก็คือหมายว่าสิ่งที่มีจริง ที่ไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่อะไรทั้งนั้นน่ะ เป็นแต่ธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง นั้นสติปัฏฐานจะเกิดได้เนี่ย ญาติโยมทั้งหลายจะต้อง เข้าใจนะจะต้องสนใจจะต้องรับฟัง เข้าใจนามธรรมเข้าใจรูปธรรมเข้าใจองค์มรรคต่างๆเนี่ยให้ดีซะก่อน เมื่อเข้าใจดีแล้วก็เป็นปัจจัยให้ระลึกศึกษาได้ถูก ถ้าไม่เข้าใจไม่รู้ก็ระลึกไม่ถูกศึกษาไม่ถูกพิจารณาไม่ถูกแยกแยะออกไม่ได้ ก็ไม่มีทางที่จะคลายตัวตนได้เลย พันญาติโยมทั้งหลายจะต้องมีความเข้าใจเป็นกรณีพิเศษ ที่จะดับกิเลสได้เนี่ย อันนี้ ญาติโยมทั้งหลายจะต้องมีความสนใจเป็นพิเศษ ในการที่จะศึกษาปรมัตถธรรม สภาพธรรมสัจธรรม หรือสิ่งที่มีจริงๆที่ปรากฏนี้ว่า เป็นอะไรกันแน่ เมื่อศึกษาฟังจนเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วเนี่ยนะ ก็จะเป็นปัจจัยให้ระลึกศึกษาได้ถูกว่า ธรรมะ ไม่ใช่สิ่งอื่นใดเลยธรรมะคือนามธรรมคือรูปธรรมธรรมะคือขันธ์ห้านี่เอง คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปเป็นรูปเป็นสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย นามคือสภาพความรู้สึก ดีใจเสียใจเฉยๆสุขทุกข์ความจำได้หมายรู้ ความคิดความปรุงความแต่งแล้วก็ทราบรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยอันนี้เป็นธรรมะเป็นนามธรรมนะไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนนั่นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐานเนี่ย ระลึกได้ทุกหนทุกแห่งอยู่บ้านกลางถนนกลางท้องนาหรือว่าทำกิจการงานอย่างใดอยู่ก็สามารถที่จะพิจารณาธรรมะได้ถ้าหากว่าญาติโยมทั้งหลายเนี่ยมีความเข้าใจถูกไม่เข้าใจตรงนะต่อธรรมะจริงๆแล้วไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลา ไม่เลือกอะไรทั้งนั้น ที่เลือกก็เพราะว่ายังไม่เข้าใจจริงๆในเรื่องสติปัฏฐานนั่นเอง ดังนั้น ญาติโยมที่ได้อบรมได้ฟังมาโดยตลอดเนี่ยก็เชื่อเหลือเกินว่าจะมีความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องการเจริญสติปัฏฐาน นะเจริญสติปัฏฐานเนี่ย คือระลึกรู้สัจธรรมะอย่างที่บอกแล้ว เห็นถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดก็ไม่ระลึกรู้สัจธรรมะ ก็จะหวั่นไหวไปเดือดร้อนไปไม่สบายไปด้วยความเป็นตัวตนต่างๆนานา แต่ถ้าว่ามีความเข้าใจแล้ว ว่าเป็นธรรมะ เป็นสภาพธรรม ก็จะไม่หวั่นไหวไม่เดือดร้อนด้วยความเป็นตัวตน ด้วยความ ไม่สบายใจ เพราะว่าในขณะนั้นน่ะแม้แต่ความไม่สบายใจเองก็เป็นธรรมะชนิดหนึ่ง เป็นสภาพธรรมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะเป็นอะไรก็คือเป็นธรรมะนั่นเองเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าญาติโยมทั้งหลายฟังเรื่องสติปัฏฐานฟังเรื่องกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยเข้าใจแล้วเนี่ยฟังองค์มรรคให้เข้าใจแล้วก็สามารถเจริญสติปัฏฐานได้ เจริญสติปัฏฐานระลึกรู้เพื่อที่จะละคลาย ความเห็นว่าเป็นตัวตนความเห็นว่าขันธ์ห้านี่เป็นตัวตนหรือรูปนามเนี่ยเป็นตัวตนถ้าทำลายความเห็นว่าเป็นตัวตนได้นะ เห็นขันธ์ห้าเป็นธรรมะ เห็นรูปธรรมนามธรรมนี่เป็นธรรมะเห็น สีเสียงกลิ่นและโผฏฐัพพะเห็นได้ยิน รู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึกเนี่ยเป็นธรรมะแต่ละอย่างแต่ละอย่าง คำว่าตัวตนคนสัตว์ก็จะไม่มีมาให้หนักอกหนักใจอีกต่อไป ญาติโยมทั้งหลายต้องมีความสนใจเป็นกรณีพิเศษจึงจะเข้าใจได้ ถ้าญาติโยมมีความสนใจก็ไปอบรมนะเข้าโครงการอบรมวิปัสสนารูปนามได้ ไปฟังไปบรรสนทนาไปจดไปโน้ตเวลาฟังบรรยายแล้วอยากจะเข้าใจ ซ้ำๆก็จะต้องจดบันทึกเอาเพราะว่าความรู้ขั้นจำขั้นเข้าใจขั้นประจักษ์แจ้งต้องอาศัยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นก็มีความสนใจที่จะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแบบที่อาตมาบรรยายอยู่นี้อยากจะเข้าใจก็ติดต่อขอหนังสือคู่มือเจริญวิปัสสนากรรมฐานคู่มือวิธีดับความทุกข์ซึ่งเป็นหนังสือแนวทางการเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้เป็นอย่างดีหรือว่าอยากจะไปปฏิบัติธรรมที่สำนักก็ติดต่อได้ที่อาตมาภาพพระอาจารย์สุกายคกายโยสำนักปฏิบัติวิปัสสนาปัญญาโสภิตใกล้วัดรางจระเข้อำเภอเสนาจังหวัด พระนครศรีอยุธยา หมายเลขโทรศัพท์ 01 21 21 944 01 21 21 944 หรือติดต่อที่กรุงเทพก็ติดต่อได้หมายเลข โทรศัพท์ 433 1771 433 1771 วันนี้เวลาได้หมดลงแล้วขอความสุขกายสบายใจความเจริญงอกงามในธรรมะจงมีแก่ญาติโยมทั้งหลายจงทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร